นี่เป็นคุณชายน้อยแห่งบ้านแม่ทัพเฮ่อเซ่อหลีไม่ใช่หรือ ทำไมเจอเจ้าแล้วก็จะกลับเลยล่ะ ไม่อยู่ต่ออีกสักพักเล่า เหยียนหลิง ชิว องค์รัชทายาทเสียงเบาๆหน่อย ระยะก่อนเหยียนหลิงสารภาพรักกับเล่อเถาแล้วโดนปฏิเสธไปน่ะ น่าจะทะเลาะกันอยู่นะ ไม่ต้องพูดเสียงเบาๆแล้ว ข้าได้ยินหมดแล้ว เจ้าไม่ไล่ตามไปหรือ ไล่ตามไปพูดอะไรน่ะ ไปบอกเขาว่าไม่ต้องโกรธที่ข้าปฏิเสธเขา แล้วมาเป็นเพื่อนรักกับข้าต่อไป เหมือนอย่างแต่ก่อนนะหรือ เล่อเทา เจ้านี่เย็นชาเกินไปแล้วนะ ถึงอย่างไรเสียพวกเราก็เป็นเพื่อนที่เคยร่วมเป็นร่วมตายกันมา ตราบใดที่เจ้ายอมคุยกับเหยียนหลิงดีๆ ข้าเชื่อว่าเขาต้องไม่ถือสาหรอก ถ้าคนที่ข้าปฏิเสธไปเป็นเจ้า แถมยังวิ่งลันลามาต่อหน้าเจ้า และบอกให้เจ้าไม่ต้องโกรธ เจ้าจะให้อภัยข้าหรือไม่ วัยรุ่นอย่างพวกเจ้าน่ะไร้เดียงสาเกินไปแล้ว หากว่าฝ่าบาทอยู่แล้วก็ รับรองว่าพูดอะไรที่ขาดการไตร่ตรองอย่างนี้ออกมาไม่ได้หรอก เอาแต่พูดดูถูกพวกเราอยู่นั่น เจ้าก็โตพอๆกับพวกเราชัดๆ เหยียนหลิงมีความคิดที่อ่อนไหวละเอียดอ่อนตั้งแต่ยังเล็ก ภายนอกเขาไม่พูดก็ไม่ได้หมายความว่าในใจจะไม่ทรมาน ถ้าตอนนี้ข้าวิ่งเข้าไปก็ยิ่งทำให้เขาโกรธมากกว่าเดิมอีกอยู่ดี ปมในนั้นมีเพียงแต่ต้องให้ตัวเขาเองค่อยๆคิดตก คิดได้เองแล้วล่ะ เขารู้ที่จะไปของจีเก๋อ ทำไมถึงไม่รู้ว่าเจ้าก็อยู่ที่นี่เล่า หากว่ากลัวเจอเจ้าแล้วจะทำตัวไม่ถูก เขาก็ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่นี่นะ เขาต้องใส่ใจในตัวเพื่อนอย่างเจ้าแน่ ข้าเชื่อว่าเจ้าก็เช่นกัน แต่หากเจ้าไม่นำน้ำใจนี้ถ่ายทอดไปให้เขา เขาจะไปเข้าใจได้ยังไงเล่า ช่างเถอะฉีเก๋อ ถ้าเจ้าว่างฝากเอาจดหมายไปให้เหยียนหลิงแทนข้าด้วยแล้วกัน เหยียนหลิง ดอกไม้นอกเมืองก็บานแล้ว ถ้าเจ้ายังอยากไปสัมผัสธรรมชาติ ก็ตอบจดหมายข้ามาแล้วกัน โธ่เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว พวกเจ้าก็รีบกลับไปพักผ่อนเถอะข้าไปก่อนละ แล้วเจอกัน อีหลันเซียน องค์หญิงกลับมาแล้วหรือฝ่า มีเรื่องอะไรก็ค่อยว่ากันทีหลัง ขอข้านอนก่อนสักพักนะ กลับมาแล้วหรือ ทำข้ารอนานเลยนะ ฝ่าบาท ท่านควรจะอยู่ด้วยกันกับแม่นาง ไม่ใช่หรือ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ทำไมเล่า ไม่ต้อนรับข้าหรือ จะเป็นไปได้อย่างไร ฝ่าบาทเสด็จมาที่นี่เถาเถารู้สึกได้รับความโปรดปรานจนประหลาดใจนะเพคะ เอาล่ะคำพูดที่ชมเชยก็ไม่ต้องหรอก อันนี้ให้เจ้า ฮะ นี่คืออะไรหรือ ของขวัญ ของขวัญก็ส่งถึงมือแล้ว ข้าไปก่อนล่ะ เดี๋ยวก่อน ท่านมาที่นี่ ก็เพียงเพื่อมอบของขวัญ ท่านอยากจะทำอะไรกันแน่ ไม่มีอะไร แค่จู่ๆก็คิดถึงเจ้าขึ้นมา ก็เลยมาน่ะ ไปล่ะ เขาพูดมั่วอะไรอยู่นะ แม่เจ้า ข้าได้ยินความลับที่สุดยอดอะไรไปเนี่ย พวกเจ้าฟังข้าให้ดีนะ ห้ามเอาออกไปพูดมั่วรู้หรือไม่ เพคะ ไม่เข้าใจเขาคิดอะไรอยู่ ข้านอนก่อนสักตื่นแล้วค่อยว่ากัน พระสนมใส่ปิ่นปักผมนี้แล้วงามจริงๆ ถ้าฝ่าบาททรงเห็นพระสนมเข้า คิดว่าต้องทรงโปรดปรานเป็นอย่างมากแน่ ซุนเอ๋ออย่าพูดมั่วไป ไม่รู้ว่าตอนนี้ฝ่าบาทประทับอยู่ที่ไหนกันแน่นะ ตอนนี้ฝ่าบาทเพิ่งออกว่าราชกิจตอนเช้าเสร็จ ตอนนี้น่าจะเสด็จไปทักทายองค์ไทเฮา ที่พระตำหนัก ฉือหนิงเพคะ พระสนมข้าน้อยได้ยินมาว่า ทิวทัศน์แถวแถวพระตำหนัก ฉือหนิงงดงามสุดๆไปเลย เวลานี้ก็เป็นฤดูกาลที่ดอกไม้บานพอดี พระสนมไปชมดอกไม้ในสวนดีหรือไม่เพคะ ฮะ ไปกันเถอะ เตี้ยนสุย ปิ่นปักผมอันนี้ ดูดูไปแล้วก็มีฝีมือไม่เลวเลยนะ ท่าทางจะมีราคามากเลย ออกจากวังครั้งหน้าเอาออกไปขายในราคาดีๆดีกว่านะ องค์หญิง องค์หญิง องค์รัชทายาทเสด็จมาเพคะ สาวรับใช้ข้างกายเลือดเถาเหมียวเหมียว แย่แล้ว ไม่ใช่จะมาจับข้าไปเรียนหนังสือหรอกนะ เหมียวเหมียว เจ้าช่วยออกหน้าแทนข้าที บอกไปว่าข้าไม่อยู่ตำหนัก แต่ว่าไม่ต้องมาแต่แล้ว เจ้าอยากเห็นคนจะตายแล้วไม่ช่วยสิ ไม่ต้องซ่อนแล้ว ข้าเห็นเจ้าแล้วนะ ออกมาไปเข้าเรียนกัน ไม่เอา ต่อไปร้านที่เจ้าเปิด ข้าจะติดป้ายโฆษณา เรียกลูกค้าให้เจ้าไม่คิดเงินเลยเป็นอย่างไร ก็ได้เพคะ เห็นแก่เจ้าจริงใจขนาดนี้ ข้าจะฝืนใจตอบตกลงไปก็แล้วกันนะ เป็นเกียรติของข้าอย่างยิ่ง ขอคารวะ เจ้าจอมยิน ลุกขึ้นเถิด พระสนม ปิ่นปักผมของท่านงามจริงๆ แหงอยู่แล้วล่ะ นี่เป็นสิ่งที่ฝ่าบาททรงมอบให้แก่พระสนมของข้าเองกับมือ แน่นอนว่าต้องงดงามนะสิ ว้าว ซุนเอ๋อไม่ต้องพูดแล้ว ว้าวฝ่าบาทปฏิบัติกับพระสนมดีจริงๆเลยนะ พระสนมได้รับการโปรดปรานอย่างนี้ คาดว่าอีกไม่นานตำแหน่งของพระสนมก็คงจะได้เลื่อนขึ้นแล้ว ยินดีกับพระสนมด้วยนะเจ้าคะ วางมาดใหญ่โตอะไรกัน พระสนมหนิง เจ้างา ไป ห้อง สุนัขมาจากที่ไหนกัน พระสนมระวังด้วยเพคะ ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสกปรกที่สุดเลย รีบไสหัวไปนะ ห้อง <laughs> เอ๊ะ อยู่ๆก็ปรากฏตัวมา ระวัง ฮะ เช่นนั้นข้าก็จะไม่รบกวนท่านทั้งสองแล้ว ถ้ามองอย่างนี้แล้วองค์รัชทายาทกับองค์หญิงเล่อเถาก็เหมาะสมกันจริงๆนะ พระสนมเองก็เข้าวังมาเป็นพระสนมตั้งนานแล้ว สตรีนางอื่นที่อายุสมวัยส่วนมากก็แต่งงานแล้ว ไม่รู้ว่าในท้ายที่สุดองค์หญิงเล่อเถาจะได้มั่นหมายกับใครกันนะ เป็นท่านรัชทายาทจะดีที่สุด ดูไปแล้วฝ่าบาท ถ้าจะมีความรู้สึกอย่างลึกซึ้งกับเล่อเถา ขอเพียงแค่เล่อเถาแต่งงานกับท่านรัชทายาท เรื่องของนางกับฝ่าบาทก็จะเป็นไปไม่ได้ ข้าก็ จะได้ไม่ต้องกลัวนางแล้ว การแต่งงาน ถ้ามองอย่างนี้แล้วองค์รัชทายาทกับองค์หญิงเล่อเถาก็เหมาะสมกันจริงๆนะ พระสนมเองก็เข้าวังมาเป็นพระสนมตั้งนานแล้ว สตรีนางอื่นที่อายุสมวัยส่วนมากก็แต่งงานแล้ว ไม่รู้ว่าในท้ายที่สุดแล้วองค์หญิงเล่อเถาจะได้มั่นหมายกับใครกันนะ เร่งให้แต่งงาน นี่หมายความว่าจะเร่งให้ข้าแต่งงานงั้นสินะ ในวังก็แพร่ว่อนกันไปทั่วเลย ถ้าเกิดแพร่ไปถึงหูของท่านพ่อกับท่านแม่ก็ ต้องหมดกัน แม้ว่าข้าไม่อยากแต่งงาน แต่คนโบราณอย่างพวกเขา ก็ไม่คิดอย่างนั้น ในสมัยโบราณ เด็กผู้หญิงอายุ 13-14 ปี ออกเรือนเยอะกันถมเถไป ไม่ พวกเขาคงจะไม่เห็นว่าเด็กคนอื่นออกเรือนแล้ว จึงหาคนให้ข้าแต่งด้วยมั่วๆหรอกนะ ไม่ได้ไม่ได้ แผนใหญ่ทางธุรกิจของข้ายังไม่สำเร็จนะ ข้ายังไม่ได้เป็นคนร่ำรวยที่สุดในประเทศเลย จะแต่งงานไปอย่างสับสน งงงวยอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่ได้ ไม่ได้นะ เล่อเถา เจ้าเป็นอะไรไปหรือ จริงสิ ไปหาฝ่าบาท ขอแค่ฝ่าบาททรงอนุมัติ ข้าไม่แต่งงานไปตลอดชีวิตได้ ติ้ง มีพระราชประสงค์ของฝ่าบาทแล้ว ใครจะกล้าฝ่าฝืน ข้าก็จะได้ไม่ต้องแต่งงานแล้ว หวินเคอร์ อยู่ๆข้าก็ปวดท้องขึ้นมา จะช่วยข้าลากับท่านอาจารย์หน่อยแล้วกัน ข้าต้องไปห้องส้วมน่ะ เจ้าค่อยๆนะ ฝ่าบาท ไม่ได้นะพะยะค่ะ องค์หญิง ฝ่าบาทกำลังสรงน้ำอยู่ ไม่เป็นไรกงกง ท่านถอยออกไปก่อนเถอะ อ๊ะ ฮ่องเต้เฒ่านี่ เสพสุขเช่นเคยเลยนะ อิจฉาริษยาเกลียดซิจริง ทำตัวเลิ่กลั่กอยู่นั่น ไปทำความผิดอะไรมาอีกหรือ ว้าว ดูไม่ออกเลย รูปร่างก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ข้ามีเรื่องด่วนมาหาท่านนะ ไม่ไม่ไม่ หม่อมฉันมีเรื่องสำคัญ อยากให้ฝ่าบาทช่วยนะเพคะ มีใครที่ไหนเขาแช่น้ำอุ่นตั้งแต่เช้ากัน เรื่องอะไรหรือ เป็นแบบนี้เพคะ ฝ่าบาท เล่อเถา บากหน้ามาขอพระราชประสงค์จากฝ่าบาท หวังว่าฝ่าบาทจะทรงอนุญาตให้ข้าไม่ต้องแต่งงานไปตลอดชีวิต แม้ว่าจะกระชั้นชิดไปหน่อยแต่ว่า นี่มันสำคัญสำหรับข้ามากจริงๆ ฝ่าบาทได้โปรด ท่านช่วยข้าด้วยเถอะเพคะ ไม่แต่งงานไปตลอดชีวิต บนโลกนี้มีสตรีที่ไหนที่อยู่เป็นม่ายไปตลอดชีวิต พูดจาเหลวไหล ฮะ บางทีฝ่าบาทอาจจะรู้สึกว่าข้อเรียกร้องของข้ามันไร้สาระ แต่ข้าจริงจังนะเพคะ หากท่านไม่ตอบตกลงข้าก็จะทำไม ฝ่าบาททั้งชีวิตนี้ของเล่อเถา มีแค่ข้อเรียกร้องอันนี้อันเดียว ท่านตอบตกลงหน่อยได้ไหมเล่า ท่านก็จะทนดูข้าไม่อาจสมดังปรารถนาอึดอัดคับแคบใจ อยู่อย่างทรมานร้องไห้น้ำตานองหน้าไปทุกๆวันหรือเพคะ หรือหากท่านว่าไม่แต่งงานไปตลอดชีวิตมันไร้สาระเกินไป อนุญาตให้ข้าแต่งงานโดยอิสระก็ได้นะเพคะ เจ้าปล่อยออกก่อน ถ้าฝ่าบาทไม่ทรงตอบตกลง ข้อเรียกร้องของข้า ข้าก็จะไม่ปล่อย นางรู้ตัวหรือไม่ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ได้ ข้าตอบตกลงเจ้า เจ้าปล่อยออกก่อน เอ๊ะ โครม ฝ่าบาท สมุหกลาโหมขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ อืม กระหม่อมไม่เห็นอะไรเลยพ่ะย่ะค่ะ <laughs> ข้าทำอะไรอยู่เนี่ย เจ้า ข้าจะถือว่าฝ่าบาททรงตอบตกลงแล้วนะเพคะ ห้ามกลับคำเด็ดขาดนะ หนีไปแล้ว รู้สึกแปลกมากเลย ทำไมอัตราการเต้นของหัวใจข้าถึงได้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะ หัวใจเอ๋ย ใจเย็นๆหน่อย หยุดเต้นมั่วซั่วได้แล้ว ได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน แปลกจัง ตอนนั้นข้าก็เคยสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับอินเคอร์นี่ ทำไมถึงไม่มีความรู้สึกอย่างตอนนี้เลยเล่า หรือว่าข้าจะฝ่าบาท ไม่หรอกนะ ไม่หรอก ข้าต้องรู้สึกผิดไปแน่ๆ กลับไปห้องนอนสักตื่น ก็คงจะดีขึ้นแล้ว ห้องทรงพระอักษร เมื่อคืนนอนพลิกตัวไปมา ในหัวมีแต่เจ้างั่งนั่น นอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำ เล่อเถา ท่านอาจารย์ไปแล้ว เลิกเรียนได้แล้วล่ะ ฮ่า เล่อเถา เลิกมือได้แล้ว พวกเราไปกันเถอะ อ๋อ กินข้าวได้แล้วใช่ไหม เลิกเรียนแล้วต่างหาก โธ่เอ้ย ทำเอาข้าเหนื่อยแทบตาย เจ้าหมอนี่เป็นเด็กเอ๋อจริงๆ เห็นเขาแล้วก็ไม่มีความรู้สึกที่ว่าคนนี้คือคนที่ใช่เลยสักนิด เจ้านอนไปทั้งเช้าแล้ว มีอะไรให้เหนื่อยหรือ เล่อเถา เจ้ามองข้าทำไม มีอะไรอยากจะพูดหรือ ไม่อย่างนั้น ข้าลองดูอีกสักครั้งดีไหมนะ ข้า ระวัง ฮะ องค์รัชทายาทท่านยังไม่รีบปล่อยมือ เลื้อยๆของท่านออกอีกนะ ไม่ใช่สิ ก็ยังไม่มีความรู้สึกที่ใจเต้นจนหน้าแดงอย่างนั้นเลย ฮะ โธ่ อิจฉาจังเลย ความรู้สึกขององค์หญิงเล่อเถากับองค์รัชทายาทนี่ ดีจริงๆเลยนะ พระสนมหยิน ล้อเล่นกันไปแล้ว บังเอิญจังที่ได้พบกับองค์หญิง ข้ามีบางคำที่อยากพูดกับองค์หญิงเป็นการส่วนตัว ขอเชิญองค์หญิงเดินไปทางนั้นได้หรือไม่ องค์หญิง ข้ามีข้อเรียกร้องที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่อย่างหนึ่ง ก็อยากที่จะเอ่ยปากจริงๆ ไม่ทราบว่าจะควรหรือไม่ควรพูดดี เจ้าว่ามา หากอยู่ในขอบเขตที่ข้าสามารถช่วยได้ ข้าก็จะช่วยอย่างสุดความสามารถ ข้าได้ยินคนในวังพูดกันว่า ท่านได้รับการโปรดปรานจากฝ่าบาทเป็นอย่างมาก คือว่าตั้งแต่ที่ข้าเข้าวังมาตั้งนาน ขนาดนี้ยังไม่เคยได้เข้าหอกับฝ่าบาทเลย อย่าเรียกถามองค์หญิงว่า จะพอช่วยพระสนมสักครั้งได้หรือไม่ที่พระสนมอยากพูดก็คือเรื่องนี้เพคะ อย่างที่ซุนเอ๋อกล่าวเลย ความสัมพันธ์ขององค์หญิงกับฝ่าบาทก็ดีกันขนาดนั้น ฮะ ไม่ทราบว่าองค์หญิงจะยอมช่วยข้าพูดคำที่สวยหรูต่อหน้าฝ่าบาท ช่วยพูดถึงซีเย่สักสองสามประโยคได้หรือไม่ ขอโทษด้วยข้าไม่ตกลง เจ้าไม่ตกลงหรือ อยากโปรดปรานสนมคนไหนก็เป็นเรื่องของฝ่าบาทเอง ข้าไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่าย และก็ไม่อยากไปก้าวก่ายด้วยพระสนมสำรวมตัวเองด้วย ครั้งที่แล้วองค์หญิงก็ช่วยข้าหาโอกาสอยู่เพียงลำพังกับฝ่าบาทไม่ใช่หรือ ครั้งนี้ข้าแค่อยากให้องค์หญิงช่วยพูดให้ ทั้งยังไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดหลักมนุษยธรรม ทำไมองค์หญิงถึงต้องปฏิเสธด้วย ก็ข้าไม่ตกลง แล้วเจ้าจะทำอะไรข้าได้เล่า นางปฏิเสธอย่างเด็ดขาดขนาดนี้ หรือว่านาง ฮะ ที่จริงแล้วในใจองค์หญิงคงชอบฝ่าบาท ฉะนั้นถึงได้หึงหวงริษยา ไม่อยากให้ข้าได้สมดังใจหวังสินะ ฮะ จะพูดเหลวไหลอะไรนะ ระวังปากพานหาเรื่องนะ ข้ายังมีธุระอีกขอตัวก่อนละ เป็นอย่างนี้จริงๆด้วย ใช้ได้นี่เล่อเถาจะซ่อนไว้ได้ลึกมาก แม้แต่ข้าก็หลอกสำเร็จ ข้าจะไม่ให้เจ้าได้สมดังใจหวังหรอก พูดเหลวไหลอะไร ข้าจะไปชอบอี้เหยียนคนที่เชื่อถือไม่ได้นั่นได้ยังไงกัน ฮะ จะเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ สถานการณ์ในวังหลวงซับซ้อนวุ่นวายนะ ในเมื่อเครื่องสำอางของข้าก็มีชื่อเสียงในวังหลวงแล้ว ก็ไม่กลัวว่าจะไม่ได้รับความนิยมที่นอกวัง อยู่ในวังนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว รีบหนีออกให้เร็วที่สุดก่อน ไม่ได้เจอเล่อเถามาหลายวันมากแล้ว นางกำลังทำอะไรอยู่นะ ครั้งที่แล้วข้าควรจะขอโทษนางให้ทันท่วงที ฝ่าบาท องค์หญิงเล่อเถาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เข้าเฝ้าได้ หม่อมฉันเล่อเถาถวายบังคมฝ่าบาท ลุกขึ้น ระหว่างข้ากับเจ้าต้องทำพอเป็นพิธีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จูบนั้นที่ตำหนักเมื่อวานนี้ ฝ่าบาท หม่อมฉันก็อายุมากขึ้นแล้ว คิดถึงครอบครัว ขอความกรุณาฝ่าบาทอนุญาตให้หม่อมฉันออกจากวังด้วย หากเจ้าคิดถึงคู่สามีภรรยา ราชเลขา ข้าอนุญาตให้เจ้ากลับไปหาครอบครัวได้ สัก 3-4 วัน ฝ่าบาทเข้าใจผิดแล้ว หม่อมฉันเข้าวังมาในฐานะพระสหายร่วมเรียนขององค์รัชทายาท บัดนี้ท่านรัชทายาทก็ทรงเจริญพระชันษาเป็นผู้ใหญ่แล้ว หม่อมฉันก็ถึงวัยออกเรือนแล้ว หากอยู่ในวังต่อไปจะไม่เป็นการสมควรหม่อมฉันอยากออกจากวังหรือ ข้าไม่อนุญาต ฮะ ฝ่าบาทข้าได้ตัดสินใจแล้ว ทรงฝ่าบาทได้โปรดทรงอนุญาตด้วย เป็นเพราะว่าข้าจูบเจ้าไปโดยกระทันหัน เจ้าอับอายเลยจะรีบหนีออกจากวังนะหรือ ใช่ ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ โกหก เจ้าสนใจข้าอยู่แท้ๆ ถึงได้อยู่ไม่เป็นสุขเพราะว่าจูบที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั่น อยากจะหนีออกจากวังไป ฝ่าบาทพูดเหลวไหลอะไรน่ะ เล่อเถา ไม่ยุติธรรมเลย นี่ไม่ยุติธรรมกับข้าเลยนะ แม้แต่โอกาสสักครั้ง เจ้าก็ไม่ให้ข้า ฮะ ก็จะตัดขาดความเป็นไปได้ของพวกเราทุกอย่างไปอย่างโหดร้าย พวกเราลองก่อนสักครั้ง ถ้าหลังจากลองแล้ว เจ้ายังอยากจะไปเหมือนอย่างเก่า ข้าก็จะปล่อยเจ้าไปดีไหม คำพูดของฝ่าบาทที่ตรัสออกมา มีน้ำหนักและน่าเชื่อถือหรือไม่ พูดแล้วไม่คืนคำ ช่างเถอะ ข้าไม่เชื่อเด็ดขาดว่าจะโดนท่านอ่อยจนงัวหัวไม่ขึ้น ฮ่า เช่นนั้นวันแรกของเราก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนี้ มีที่แห่งหนึ่ง ข้าอยากพาเจ้าไป ปิงถังหูลู่ นอกวัง ปิงถังหูลู่ เอาหนึ่งไม้ เจ้าอยากออกมาเที่ยวนอกวังมาตลอดไม่ใช่หรือ ผู้ที่รู้ใจข้าก็คือฝ่าบาทนี่เอง กับ ถอยไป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  ฮะ ระวัง อย่าเอาแต่กินอย่างเดียวสิ ดูทางด้วย รู้แล้วนะ เสน่ห์บ้าที่ล้นจนแทบไม่มีที่ไว้นี่ นะ พวกเราไปดูตรงนั้นกันหน่อยเพคะ พะยะค่ะ ข้าน้อยจะทำตามที่ฝ่าบาททรงรับสั่งทุกอย่างให้สำเร็จ นางไม่ได้ติดปิ่นปักผมที่ข้ามอบให้นางหรือ ทำไมท่านถึงเพิ่งมาเนี่ย ไปซื้อของมาให้เจ้าอย่างหนึ่งนะ ดูท่าทางอันที่มอบให้เจ้าไปครั้งที่แล้ว ไม่ชอบเช่นนั้นหรือ ที่นี่ก็ไม่ได้มีร้านขายเครื่องประดับด้วย เจ้าก็แก้ขัดไปก่อนแล้วกัน วันหลังข้าจะหาที่ดีกว่านี้มาให้เจ้านะ ได้เพคะฝ่าบาท ที่แท้ท่านก็เริ่มคิดไม่ซื่อกับข้ามาตั้งแต่ตอนนั้นนี่เอง เรียกข้าว่าอี้เหยียน